หมู่บ้านนี้ไม่มีเสี่ยง
ไหสมบัติเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิด
ไอ้ยา
นี่มันไม่ใช่ไหสมบัติอะแต่ว่ามันเป็น ไหปลาร้า
ถูกต้องนี่คือปลาร้าสูตรลุงเท้า
หมักได้ที่รสชาติดีถูกใจไปทั่วโลก
ถูกใจไปทั่วโล ก
ประทานโทษนะครับหนอนเยอะซะขนาดนี้ไปแค่สนามบินเนี่ยเขาก็ตีกลับแล้วล่ะ
เฮ้ยแล้วจะทำยังไงล่ะ
ผมคิดออกแล้ว เจอได้ยินมาว่าวิธีการกำจัดแมลงในอาหารจำพวกหมักพวกดองนี่เพิ่นใส่นี่ ยาฆ่าแมลง
เฮ้ย อย่างเงี้ยมันก็อันตรายต่อผู้บริโภคสิ
มันสิอันตรายได้จังได้ผู้ใหญ่ มันคือยาฆ่าแมลงบ่แม่นยาฆ่าคนติล่ะ
โอ้ยนายเจิด รู้ไหมว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเขาเคยตรวจพบนะ สารเคมีกำจัดแมลงเนี่ยในปลาร้าด้วย
ใช่แล้วล่ะครับ ซึ่งการใช้สารเคมีกำจัดแมลงในอาหารหมักประเภทดอง เช่นปลาร้าหรือผลไม้ดองต่างๆ จะทำให้สารเคมีตกค้างได้ และถ้าหากเรารับประทานอาหารประเภทหมักดอง ที่มีสารเคมีกำจัดแมลงตกค้างอยู่ ในปริมาณมาก จะทำให้เกิดอาการท้องร่วง อาเจียน มึนงง และหมดสติก็ได้นะครับ
เข้าใจไหมครับ
คือเข้าใจอยู่กับผู้ใหญ่แต่ว่ามันสมแขวทนบ่ไหวแล้วเด้ครับมือแรกนี่เจอสิไปตลาดซื้อปลาร้ามากินให้แซ่บแซ่บแล้วครับเออ
<laughs> ซื้อได้นะนายเจิด แต่ว่าต้องเลือกซื้อจากแหล่งจำหน่ายที่สะอาด บรรจุอยู่ในภาชนะที่ปิดสนิท และที่สำคัญเราต้องบริโภคปลาร้าที่สุกแล้วเท่านั้นนะครับ
อ้าวแล้วปลาร้าของลุงล่ะ
ไปทำมาให้สะอาดก่อนเถอะลุง แล้วค่อยมาชวนกินน่ะ นอนขึ้นหลาย
บ่ไหวสิกิน
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข